ฮาร์ทวันนี้ถูบ้านกัน
เฮ้ยถูอีกแล้วอ่ะ เหนื่อยก็เหนื่อย เมื่อยก็เมื่อย โอ้ยมันมีวิธีง่ายกว่านี้ไหมเนี่ย
มีดิ
เหรอ
ฮาร์ทถือแป๊บนึงนะ
เอ้า ฮีโร่ฮีโร่ทิ้งให้ถูคนเดียวอีกแล้วเนี่ย
นี่ฮาร์ทให้ถ่ายพี่ได้อะไรมา ตัวช่วยของเรา นี่งี้ พี่จะปล่อยตัวนี้ออกไปฮึบ
โอ้ไปแล้วอ่ะ
นี่ เฮ้ย
เจ๋ง
เอ้ารออะไรถูตามไปสิ
เอ้าไปเลย
เร็วๆเร็วๆ
โอ้อัตโนมัติตรงไหนเนี่ย
โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรแซดโคตรจะเมาจัดเดินใส่อย่างแอดดีเจเปิดเพลงตื้อตื้อแต่แต่ไฟพื้อภาพผู้วับแวบแวบ
เติมน้ำลงไปรถวิ่งไหลได้ยังไงครับเนี่ย ถูเลยถูเลย
เออถูอยู่
ไปถูถูเลย
ที่เครื่องช่วยถูวิ่งฉิวอย่างนี้มันเป็นเรื่องของแรงโน้มถ่วงที่พอเราเติมน้ำจากด้านบนน้ำก็จะตกลงไปในฝาขวดหลายๆฝาที่ประกอบเอาไว้เหมือนกับกังหันวิทน้ำที่ติดอยู่กับแกนของล้อรถและเมื่อน้ำไหลลงไปผลักกังหันก็จะทำให้ล้อหมุนหุ่นยนต์ช่วยถูก็จะวิ่งไปข้างหน้าได้แบบชิวๆเลย
เฮ้แล้วถ้าอยากให้หุ่นยนต์วิ่งถอยหลังล่ะจะทำยังไงชาวเน็ตรู้กันไหมนะ <laughs> อืม
ฮะพี่ขอร้องพี่ขอช้อนสุดท้ายเถอะนะ
อ่าเอาไปเอาไปเอาไปด้วย
ช้อนเดียวอ่ะมันจะพออะไรเดี๋ยวพี่อ่ะทำให้โยเกิร์ตช้อนเนี้ยกลับมาเป็นเต็มถ้วยเลยคอยดู อุ่นนมโยเกิร์ตที่มีหนึ่งช้อนถ้วนใส่ลงไป เอาไปเข้าเตาอบไว้
กินอะไรอ่ะ
นี่เป็นไง Copy Paste โยเกิร์ตสำเร็จโยเกิร์ตที่ทำเองนี่มันอร่อยจริงๆเลย
พี่ขอช้อนหนึ่งได้ไหม
อ๋อได้ได้ได้มาพี่เตรียมช้อนมาพอดี
ไม่เป็นไรพี่นี่
เฮ้ย
ขอกินนะ
อุ้ยใหญ่ไป
อ่า
จากโยเกิร์ตแค่หนึ่งช้อนกลายเป็นโยเกิร์ตหนึ่งถ้วยได้ยังไง
ทำได้จริงไม่จกตา
เพราะในโยเกิร์ตที่กินอยู่ทุกวันมันมีสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆที่เรียกว่าแลคโตบาซิลัสเจ้าแลคโตเป็นแบคทีเรียที่ชอบกินน้ำตาลในนมมากๆพอเราต้มนมสักสี่สิบองศามันคือช่วงอุณหภูมิอุ่นๆที่เจ้าแลคโตบาซิลัสเนี่ยชอบสุดๆไปเลยคราวนี้มันจะแบ่งร่างแล้วก็โตเต็มที่กินนมเก่งกินเร็วกินไปปล่อยกรดแลคติกไปจะทำให้นมจับตัวกันเป็นก้อนและมีรสชาติเปรี้ยวเพียงช่วงเวลา สี่ถึงแปด ชั่วโมงเนี่ยแหละจากนั้นน้ำนมเหลวๆก็จะกลายเป็นโยเกิร์ตทั้งถ้วยเลย
ได้แล้วได้แล้วตอนนี้อุปกรณ์เราครบแล้วงั้นเรามาทำกันเลยไหม
ได้
ก่อนอื่นใส่สีผสมอาหารกัน เราจะใส่น้ำเปล่าลงไป เราจะเทน้ำมันลงไป ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มกันเลยไหม
เฮ้ยเดี๋ยวเราพี่ถ้าอยากให้สวยก็ต้องมีไฟสิ
โอ้ ปิดไฟกันดีกว่า
หนึ่งสองสาม เฮ้ยมาแล้วดูสิมันฟูฟูฟูตลอดเลยอะสวยอะ
ของฮาร์ดเป็นไง
ฟูเยอะมากเลยดูสิ
สีแดงพุ่งมาเหมือนลาวาเลยฮาร์ด
อืม
ฮาร์ดกับฮีโร่เห็นเม็ดฟู่อากงหรือเปล่า
เอ่อ
ไม่รู้หายไปไหน
ไม่เห็นนะ
หรือว่ากงลืมมันตรงไหน ขี้ลืมจังเลยเออไปไหนไม่รู้
ไม่ไม่รู้ครับกง
เออ
เม็ดฟู่ของอากงกลายเป็นลาวาแลมป์สวยๆแบบนี้ได้ยังไง
ไหนไหนไหนเม็ดฟู่อ่ะเจอแล้วเหรอ
ยังครับยังไม่เจอครับผมพูดว่า ทางฮูลูครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เริ่มจากที่เทน้ำสีลงไปในโหลเดียวกันกับน้ำมันและเห็นว่ามันไม่รวมกันเพราะน้ำมันมีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำมันก็เลยปล่อยให้น้ำสีจมอยู่ข้างล่างแล้วพอเราหย่อนเม็ดฟูลงไปเห็นไหมว่าความมันของน้ำมันไม่สามารถละลายเม็ดฟูได้
แต่พอเม็ดฟูตกลงไปถึงน้ำสีเม็ดฟูก็จะละลายและคายแก๊สที่อัดแน่นออกมาเป็นฟองอากาศพาฟองอากาศน้ำสีขึ้นไปยังชั้นน้ำมันและระเหยออกไปก่อนที่จะทิ้งน้ำสีให้ตกลงมาที่เดิมกลายเป็นฟองอากาศลาวาแลมป์วนไปจนเม็ดฟูละลายหมดนั่นเอง
ฮาร์ดวันนี้เราจะมาฝึกทักษะเอาชีวิตรอดในป่ากันของพร้อมเปล่า
เตาพร้อมวัตถุดิบก็พร้อมครับ
เยี่ยมมาก
แต่ขาดไปอย่างเดียวขอไฟแช็กหน่อยได้ไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีไฟแช็กแล้วจะย่างได้ไงเนี่ย
ก็เพราะว่านี่เป็นหนึ่งในบททดสอบไงฮาร์ดไปไปหาไฟจุดกัน
เอาเอา อืมเฮ้ยตรงนี้น่าจะได้นะ ขออย่าให้ฝนตกเถอะนะ เฮ้ยเฮ้ยได้แล้วได้แล้ว อู้
ฮาร์ดเมื่อไหร่จะมาเนี่ย
เฮ้ย เอ้าจุดไฟได้แล้วเหรอ
อืมจุดไปนานละ
แล้วของฮาร์ดอะ
นี่ไงพี่เหลือไว้ให้ฮาร์ดพอดีเลย
แล้วแต่ผักไม่มีเนื้อเลยแต่ไม่เป็นไรพี่โลฮาร์ดล่าไก่มาได้
เอาไปกินเถอะ น้ำตาลทรายกับด่างทับทิม ติดไฟได้ยังไง
ฮะ ใช้แค่สองอย่างเองเหรอ
อืม
โหถ้างั้นปิ้งไก่ดีกว่า
ไม่เอา
ก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนว่าการที่จะจุดไฟต้องมีอยู่สามองค์ประกอบก็คือความร้อนออกซิเจนแล้วก็เชื้อเพลิงน้ำตาลทรายจัดเป็นเชื้อเพลิงแบบหนึ่งส่วนเจ้าด่างทับทิมก็มีคุณสมบัติเป็นสารออกซิไดซ์เป็นสารที่ไม่ติดไฟแต่ทำให้ไฟติดได้เพราะเมื่อถูด่างทับทิมให้เกิดความร้อนมันจะปลดปล่อยออกซิเจนออกมาและเมื่อมาเจอกับน้ำตาลทรายที่เป็นเชื้อเพลิงก็จะครบองค์ประกอบสามอย่างที่ทำให้เกิดไฟได้แล้วเจ้าขี้เถ้าสีเขียวๆหลังจากที่เผาไหม้เสร็จเห็นอย่างนี้มันยังมีความร้อนอยู่นะอย่าลืมหาน้ำมาดับด้วยแล้วก็บ้านไหนอย่าเก็บด่างทับทิมไว้ใกล้ของที่จะเป็นเชื้อเพลิงได้นะเดี๋ยวหาว่าไม่เตือน
ได้เวลาจัด prop ปาร์ตี้แล้ว
ฮาร์ทเตรียมลูกโป่งมาเต็มเลย
อุ้ยงั้นเรามาเริ่มเป่ากันเลยดีไหม
ได้เดี๋ยวช่วยกันเป่านะ
มา โอ้ยหาช่วยกันบ้างสิ
ได้ได้ โอ้ยฉันมาทำอะไรที่นี่โอ้ยไม่ไหวแล้วต้องมีตัวช่วย
เฮ้ย ฮาร์ทฮาร์ททำอะไรอ่ะอู้หรอ
เฮ้ยไม่ได้อู้นี่ฮัทเป่าเสร็จตั้งสามลูกแล้ว
ฮะเสร็จตรงไหนฟีบขนาดเนี้ยฮะ
คอยดูนะพี่หนึ่งสอง
เฮ้ยยังเจ๋งทำได้ไงทำได้ไง
โอ้ยไม่ต้องพูดมาช่วยกันทุบก่อนเร็ว
หนึ่งสอง โอ้ย เฮ้ยข้างในมีน้ำด้วยฮาร์ทมันคืออะไรฮาร์ทบอกหน่อย
ไม่บอก
ลูกโป่งฟี่ๆแบนๆแบบนี้ พอทุบแล้ว พองขึ้นมาได้ยังไง ฮาร์ทบอกหน่อยสิทำไงอะ
ได้ดีเป็นเพราะด้านในลูกโป่งเราใส่สองสิ่งนี้เข้าไปนั่นก็คือน้ำส้มสายชูกับเบกกิ้งโซดาพอเวลาน้ำส้มสายชูที่เป็นกรดมาเจอกับเบกกิ้งโซดาที่เป็นเบสเข้าแล้วก็มันจะทำปฏิกิริยาให้เกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาดันให้ลูกโป่งขยายใหญ่ได้ยังไงล่ะคราวนี้ฮาร์ทมี trick นิดนึงคือตอนที่ใส่เบกกิ้งโซดาอยู่ในลูกโป่งฮาร์ทก็จะเตรียมน้ำส้มสายชูใส่ถุงเล็กๆก่อนแล้วก็ค่อยยัดลงไปในลูกโป่งพออยากให้มันพองก็ค่อยๆเอามาทุบแบบนี้ได้เลยแล้วเพื่อนๆคิดว่าน้ำส้มสายชูกับเบกกิ้งโซดาจะทำให้ลูกโป่งยักษ์พองได้ไหม พร้อมแล้ว ลุย
เฮ้ยยังใหญ่อะ เจ๋งอะ